สวัสดีค่ะ พี่แทมมี่เมจิกทาโร่นะคะ สำหรับในช่วงนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมค่ะ โอ้โห มาดูไพ่แต่ละใบนะ เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าเป็นไพ่ใหญ่และเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะคะ อันเนี้ย Ace of Pentacles ปีนี้คุณจะได้ทำงานนะที่มีคนหยิบยื่นโอกาสต่างๆให้ งานที่ทำให้คุณเด่นดังในวงสังคมนะคะ งานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การได้โชคมาแบบปุบปับฉับพลันเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ แต่ทีเนี้ยมาเป็นไพ่ The Fool ถ้าเป็นคนที่ทำงานอิสระ พี่แทมมี่ก็มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูในลักษณะของอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเกินไป หรือ The Fool แปลว่าอะไรที่เรายังเดียงสากับเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นจะไปสมัครงานที่ไหนหรือรับทำงานอะไรนะคะ ก็ต้องดูข้อมูลต่างๆให้ชัดเจน แต่เขาบอกว่าคุณเป็นดาวเด่นในสังคมโซเชียลนะคะ เพราะว่าในนี้ขึ้นมาเป็น The World ด้วย หยิบจับอะไรตั้งหลายอย่างนะ ทั้งเหรียญทั้งคทาทั้งถ้วยทั้งดาบ แล้วก็ยังถือไม้บาตอง2อัน มันมีความหมายถึงคุณหยิบจับงานอะไรที่ทำเกินกว่า1หน้าที่ งานอะไรก็ตามที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเพราะเราเห็นชอบมากอกเนาะ สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะก็น่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพจากการทำงานเยอะจากการทำงานหนักนั่นเองนะคะ การเงินดีค่ะ เพราะมักจะมีโชคลาภแบบปุบปับฉับพลันมาให้คุณอยู่เสมอๆและมีโอกาสในการที่คุณจะได้เงินจากการทำงานหลายๆอย่างงานต่างประเทศการส่งออกการนำเข้าอะไรก็ตาม แต่ข้อเตือนก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะไพ่ The Fool เนี่ยคุณจะใช้เงินเก่งอันนี้จะแบบใช้กับเรื่องของ entertain ก็ได้ แล้วก็อาจจะใช้กับเรื่องของของสวยๆงามๆนะ ถ้าใครที่ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับข้องกับไฮโซของสวยงาม ปีนี้ก็จะเป็นปีที่คุณก็อาจจะได้เงินจากวงการเหล่านั้น แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกว่า The Empress ก็แปลว่าคุณจะแบบติดหรูติดแกลมนะ จะใช้เงินกับสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างมาก มาดูในเรื่องของความรักค่ะ คนโสด โอ้โห นี่สายโซเชียลเลยนะคะ คุณน่าจะเด่นดังในเรื่องของเป็นเนี่ยเขาเรียกสายป๊อปนะ คนมาติดตามตามติดตามเราเยอะเลย คนโสดก็มีโอกาสเลือก แต่หลายๆคนก็บอกว่าสนใจเพื่อนคุยที่มาจากต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษา การได้แฟนจากการเขาเรียกอะไรนะ ปัดแอปหาคู่อะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้ ความรักของคนมีคู่แล้ว ถ้าอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ หรือวัยที่กำลังตั้งครรภ์ได้เนี่ย คุณมีโอกาสอย่างยิ่งที่จะเป็นคุณแม่นะคะ แล้วก็ความรักของคุณโอเคนะ พี่แทมมี่มองอย่างนี้ ส่วนคนที่อยู่ในวัยที่บอกว่าเลยเกษียณไปแล้วนะคะ คุณก็จะสนใจในเรื่องของศาสนา อาจจะสนใจในเรื่องของการเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะคะ ปีนี้คุณโชคดีหลายอย่างนะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะได้เงินได้งานมาแบบปุบปับฉับพลัน ได้เจอในเรื่องใหม่ๆ ได้เจออะไรที่มันทำให้คุณเติบโตขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ระวังสำหรับในปีนี้ก็คือในเรื่องของสุขภาพ ในภาคอื่นๆ ภาพรวมแล้วก็ต้องถือว่าโอเคค่ะ